ครับผม สวัสดีช่องจรนินคนบ้านๆ นะครับ แล้วก็เฟซบุ๊กจรนินครับ สำหรับคลิปนี้ ผมก็สิได้พาพี่น้องมาเบิ่งฮังนกเด้อพี่น้องเด้อ ฮังนกหยังฮู้บ่พี่น้องเนี่ย เนี่ยพี่น้อง หลายคนอาจสิทายถืกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ อันติดตามผมในช่องยูทูบ ปีหนึ่งจะได้ถ่ายครั้งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ฮังแรกแหกหมานเลยพี่น้องเนี่ย โอ้ย แต่ว่าก็ <laughs> หนองน้ำพี่น้อง แล้วก็เป็นฮังแรกที่ถ่ายแล้ว หนองน้ำเด้อพี่น้อง หนองน้ำเก่าเนี่ยพี่น้อง บ่คิดว่าเพิ่นสิมาไข่แนวนี้เนาะ โอ้ย อันนี้คือฮังนกกระแตแต้แว้ดเด้อพี่น้องเด้อ ต้อยตีวิดนั่นแหละ หรือว่านกต้อยตีวิดนะพี่น้อง เอา โอเคพี่น้อง อาจจะ หรือจั่งใด โอ้โห ผมสิตั้งกล้องจั่งใดเนาะบาดนี้ ยากเลยพี่น้อง แดดก็แดดพี่น้อง ฮังแรกเด้อพี่น้องเด้อ สงสัยเป็นแม่ใหม่บ่ค่อยหวงไข่ เห็นเพิ่นย่างออกจากฮังพี่น้อง ย่างออกจากฮังแล้วก็จักไปไสละ นี่พี่น้อง ฮังนกกระแตแต้แว้ดเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อ ใส่ละมอนหาเวียงเด้อพี่น้อง ไอ้ไข่เพิ่นเต็มไปด้วยขี้ตมขี้หยังเนาะ โอ้ อันนี้บ่แน่ใจเด้อว่าพี่น้อง ว่าไข่มาจักมื้อแล้วพี่น้อง น่าสิอาทิตย์หนึ่งหรือเปล่า เพราะว่าฮังรู้สึกว่าเก่าเลยพี่น้อง เอา โอเคพี่น้อง เดี๋ยวลองเบิ่งพี่น้องว่าสิตั้งกล้องได้หรือเปล่า แดดมากเลย โอเค